ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ผมแบ็คที่เคยเคย วันนี้เราเล่นเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่ผมเล่น Master League ไป อี พี แรกเนาะ อันนี้เรามาต่อกันใน อี พี ที่สองนะครับ และทุกคนไม่ต้องตกใจครับทำไมผมถึงอยู่หน้าต่างการเลือกทีมใหม่นะครับ อันนี้ผมได้ทำการลง patch ใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตานักเตะตลาดซื้อขายในอันนี้ อัปเดตใหม่หมดแล้วนะครับ นี่ครับความพิเศษของ patch นี้คือ นี่เลยครับ เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับใน Master League เรามาเริ่มกันสดๆเลยนะครับ อันนี้แปลไทยเรียบร้อยนะครับ อ่าส่วนเสียงดนตรีนี่ผมขออนุญาตเอาออกครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับ นี่ครับ อืม ช่วงแรกก็เป็นแนะนำบอร์ดบริหารครับ บอร์ดบริหารแนะนำเลนกีครับ มีแฮร์รี่แม็กควายมาด้วยครับกวนมาต้า นี่ครับพบปะ สวัสดี สวัสดีเจ้านายไหมสวัสดีเจ้านายไหม อืม นี่ครับ เดวิดเดเกแอ โอ้โห ไม่ต้องพูดเยอะครับ น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วครับ ก็พูดคุยครับ ภาพค่อนข้างสวยครับ วันนี้ใครเอ่ย มาคาแรดฟอร์ดนั่นเองมาคุยด้วย โอเคงั้นผมขอข้ามตรงนี้ไปเลยเนาะ อันนี้ตั้งเป้าวัตถุประสงค์ครับ ความสำคัญดูครับนี่เราจะตั้งเป้าหมายการเป็นแชมป์ในการแข่งขัน ทั้งหมดในลีกหรือไม่ อ่ะแล้วก็ดีนะครับ อันนี้ตั้งเป้าหมายแค่ยูฟ่า อันนี้ เอา ให้จบ อันดับสูงๆได้ก่อน อ่ะผมว่าโฟกัสทั้งหมดเลยครับ มา นี่ครับ มันก็จะเป็นแปลไทยนะครับ เอฟ เอ ครับก็สำคัญนะครับ โอ้นี่ครับแปลได้หมดแล้ว สำหรับใครที่เป็นสายเสพในเรื่องก็ ไปสนับสนุนแพทก็ได้ครับ อันนี้เป็นของ วี แพท Thailand นะครับ นี่พบสื่อมวลชน การร่วมงานของคุณกับสโมสรนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสุดในอาชีพของคุณหรือไม่ มันเป็นช่วงที่นี่เลย ตอบแบบนี้ อ่า แต่ตรงนี้ อื้อหือ เขาน่าจะบั๊กอยู่เนาะ น่าจะบั๊ก บั๊กอยู่ ยังไม่แปลครับ แปลยังหมดนึกว่าแปลหมดแล้ว มีนิดนึงนะครับ สไตล์แบบไหนที่คุณต้องการเล่นในการนี้ เราจะขาวสะอาดหรือว่า นี่ดีกว่า ผมจะแสดงให้ผู้คนเห็นเอง นี่ตอบแบบเท่ๆไปครับ นี่เลย <laughs> ทุกคนรู้ไหมว่าผมจะซื้อใคร ไม่บอกก็รู้ ดึงพี่โดกลับบ้านครับ เราจะไปดึงโรนัลโดกลับบ้านกันนะ ตังเราเยอะครับ โรนัลโดอยู่ไหน เอาโรนัลโดกลับบ้านดีกว่าครับ โอ้นี่ครับ Cristiano Ronaldo กลับบ้านแล้วครับพี่โด เริ่มสัญญาการซื้อขาย นี่ครับผมให้ไปเลยครับสูงสุดครับ เอาไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินเดือนจำปีเพิ่มให้สูงๆครับ เรารวยสักอย่าง สองปีได้ไหม สามปีนี้ ไม่สามารถเซ็นได้ครับนี่ครับความคิดของทีมงานไม่สาไม่สามารถเซ็นได้นะสามปี อ่ะสองปี ค่าฉีกสัญญา โอ้นี่ครับเพิ่มค่าฉีกสัญญามาได้ด้วย โบนัสการเล่น อ่ะให้ไปเยอะๆครับ แก่แล้วเอาไปเลยครับ นักเตะที่แนบเซ็นอาร์นี่สามารถแนบนักเตะได้นะครับอ่ะเอาแค่นี้ไปก่อน น่าจะมาอยู่เนอะโรนัลโด เรานี้จะมาไหม ไอ้ยังไงเอ่ย ตกลงไหมตกลงครับมาครับหนึ่งโรนัลโดกลับบ้านครับ โอเคนี่ครับ Cristiano Ronaldo ครับ กลับมาแล้วครับ กลับบ้านเก่าครับ โรนัลโดกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นี่ครับพบกับไลน์กิกผมเคยเล่นด้วยกันด้วยครับสองคนนี้ คราวนี้โอ้โหเอาแล้วกิกมาเป็นโค้ชครับโรนัลโดเป็นผู้เล่น กลับบ้านเก่า อือหือภาพ อือคือมางามแท้ นี่คุยกันครับ โอ้โหภาพอย่างสวย ผมอยากจะบอกคุณว่าขอบคุณทุกคนที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมาทำให้ผมได้สัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่คือความท้าทายครั้งใหม่สำหรับผม แต่ผมว่าจะตอบแทนความเชื่อใจคุณ มา เรียบร้อยครับโรนัลโดกลับมาแล้ว นี่เลย แผนน่าจะประมาณนี้นะครับ เออลืมซื้อตัวตัวหนึ่ง ต้องซื้ออีกหนึ่งตัวครับ เซนเตอร์แบ็กนั่นเอง สองปีเนี่ยไป กี่สัญญานี่ผมไม่เอานะ โบนัสอะไรเพิ่มให้หมด เอาหน่อยเอาหน่อย อันนี้เปิดตัวใครคูลูบอรี่นะครับ อันนี้เปิดตัวคูลูบอรี่เนาะ นี่ครับตำนานมันอยู่ตัวหนึ่ง โอ้โหกว่าจะมาได้ โอเคนี่ครับงานแถลงข่าว นัดเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกนะครับเราเจอกับลีดยูไนเต็ดด้วยคู่ปรับตลอดกาลครับ ปีแรกของคุณในฐานะผู้จัดการทีมคุณจะเรื่องคุณคือว่า คุณจะ รวมผู้เล่นใหม่อย่าง Cristiano Ronaldo เข้ากับทีมได้หรือไม่ ผมอาจจะใช้เขาใช่ผมจะส่ง Cristiano Ronaldo ลงแน่นอนครับ ไม่ส่งลงได้ไงครับ โอ้โหนี่ครับผมจะยังไม่ระบุแน่นอนตอนนี้ เขาจะได้ลงนัดแรกแน่นอน ว่าทุกอย่างสามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ พรีเมียร์ลีกเริ่มแล้วครับมาครับ นัดแรก ขอดูนี่ก่อนไม่เล่นเองนะเจอลีดคอมมันเก่งครับ <laughs> โอ้ ลีดยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในทีมที่แกร่ง แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราต้องกลัว แฟนบอลคอยสนับสนุนเราอย่างเต็มที่ดังนั้นพวกเราต้องทำอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกัน ปลุกใจครับเป็นการปลุกใจนักเตะนะครับของแรงกิก นี่ครับมันบอกให้เราทำตามจังหวะของเรา โอ้ถ้ามีเสียงเพลงด้วยนี้น่าจะเล้าใจนิดนึงครับแต่นี้ผมกดเรื่องลิขสิทธิ์นะครับต้องขออภัยด้วย โอเคนัดแรกนัดแรก โอ้นัดเปิดฤดูกาลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับเล่นในบ้านด้วยเจอกับลีดยูไนเต็ด matchday แต่โลโก้ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ครับนี่ครับ Cristiano Ronaldo โอ้ยกัปตันทีม มาแล้วครับ อือหือ หนังจวย เดวิดดีกีอาร์ โรนัลโดกลับมาใส่เบอร์เจ็ดอีกครั้งนะครับ ผมจะให้ดูบรรยากาศเต็มๆไปเลยครับ ภาพถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับขาดสเปคความผมกากๆนะครับนี่ครับยังลื่นเลยครับ เอาตัวนี้มาจะยาว มาลองดูดิจะไหวหรือเปล่าครับ ให้ความมันดวลกันเองครับ เอ ไอ ดวลกันเอง นี่ครับรายชื่อนักเตะครับโรนัลโดหน้าเป้าปีกสองข้างมาคาร์ฟอร์ดของทีมมาเจลกองกลางตัวบูโน่เฟรนเดส กองกลางสองตัวฟอร์ปากับสกอตมังโทนีเซนเตอร์แบ็กแม็กควายกับคูลเบอรี่แล้วก็ แบ็กซ้ายเทเลสแบ็กขวา วานบิสก้าผู้สาวตูดิเบตดิกาครับ โอ้แบมฟอร์ดหน้าเป้าครับโรนิโก้ด้วย อืมน่าจะได้อยู่ได้อยู่ มาลองดูดิ นี่ครับมาคาร์แรชฟอร์ด มันที่แฮร์รี่มักไกวร์ บูโน่เฟอร์นันเดส เราจะบุกบุกได้ดีหรือเปล่าครับต้องรอดูครับ โอ้มีบั๊กเห็นนะครับนี่ครับรอยสักอเล็กเทเลสครับก็อย่างว่ามันเป็น patch เวอร์ชันแรกครับต้องขออภัยด้วย มาวิสกาที่บอล บูโน่เฟอร์นันเดส มาคาร์แรชฟอร์ดโรนลโดโรนลโดยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ Cristiano Ronaldo ครับ โอ้เปิดฉากครับเดบิวต์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นี่ครับเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่ห้าแค่นั้นเอง ผมจะไม่ทำอะไรมากครับนำซะแล้วครับ นี่ครับจังหวะนี้บูโน่ครับ มาไหลให้มาคาร์แรชฟอร์ด โรนลโด อืมพิงแล้วก็ยิงเลยครับ ผมภาพช้าจะเยอะไปไหนครับเนี่ย มาคาร์แรชฟอร์ด ไหลให้ครับโรนลโดถึงบอลยิงครับเรียบร้อยครับซัดด้วยขวาครับ โมท่าดีใจ นี่ครับเรียบร้อยเลย มาต่อกันครับนาทีแค่ห้าเท่านั้นเอง
Surprise, surprise. He just keeps on delivering
แบมฟอร์ดแบมฟอร์ดเอายังไปได้ครับแบมฟอร์ด ลาพีน่า ลาพีน่ายังไง ลาพีน่า ต้องคืนหลังครับรายชื่อนักเตะลีดนี้ผมไม่ค่อยคุ้นครับต้องขอไปด้วยครับ เอาเอาแล้วครับ ลิด เอาแบ็คแบ็ค เปิดแล้วโดนหรือเปล่ากูรูบรี่มงไม่ได้ครับ มันที่โรนโดโรนโดให้อองโตนี่มาเซียลอองโตนี่มาเซียลไหลให้มาคาแรตฟอร์ด แรตฟอร์ดให้อองโตนี่มาเซียลคืน ไปต่อจะไม่ได้ครับบูโน่เฟอร์นันเดส ให้โรนโด โรนโดไหลให้วันวิสก้า วันวิสก้าล็อกหนึ่งล็อกสองเปิดมาจากนี้มาคาแรตฟอร์ดไม่ได้มงครับ วันวิสก้ามงให้บูโน่ได้ครับบูโน่ต้องพิงครับคือหลังที่สกอตแม็กโทเมเน่สกอตแม็กโทเน่ บูโน่เฟอร์นันเดสเอาจะแทงทะลุช่องให้สกอตครับ ฮารีแม็กไกวร์อเล็กเทเลสพอบอกว่า ให้บูโน่อเล็กเทเลส ยกมาจังหวะนี้ให้วานวิสก้า มาคาแรตฟอร์ด ต้องคืนหลังครับเอ้ามีรับบอลกระชอกจับบอลกระชอกนี่นะครับ วานวิสก้า ยกมาจังหวะนี้วานวิสก้าครับได้ไหมได้เอาบอลลงได้ ยังไม่เปิดนะครับ พยายามตัดเข้ากลางครับ นี่ครับโดนจิ้มโอ้โหไม่เปิดครับเล่นยากครับ พอปอกว่าที่บอลอเล็กเทเลส เปิดมาจากนี้ อารอนวันวิสกะ วันวิสกะไปให้บูโน่เฟร์นันเดสสกอตแม็กโทมิเน่ มาคาเลสฟอร์ดมาคาเลสฟอร์ดพิงโดนชนได้ฟาครับโอ้นี่ครับเอาแล้ว จังหวะฟรีคิกครับรอดูครับจะยังไงใครจะเป็นคนยิงครับ นี่ครับโดนแซะโอ้โห เสียฟาวโอ้โหนี่ครับ ฟอชอ ฟอชาวหรือว่าชอครับเนี่ย บูโน่อยู่ที่บอลนะครับ ยิงมาจากวันนี้ ยิงเลยครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับบูโน่เฟร์นันเดสครับ อืม นี่ครับบูโน่เฟร์นันเดสครับยิงฟรีคิกสวยครับ ปั่นเน้นๆเรียบร้อยครับไม่ทันครับ ดูครับ โอ้โห ปั่นสวยๆเรียบร้อย อือหือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ แบ็คแบ็คจอมอุดแบ็คจอมอุดยังไงไหลให้มาคาร์ลัสฟอร์ด บูโน่เฟอร์นันเดส บูโน่อเล็กเทเลส จะกระชากเข้าในครับคืนที่พอปายกให้อเล็กเทเลสอเล็กเทเลส ยังไม่เปิดนะครับอเล็กเทเลสให้พอปา พอปาโยกครับให้สกอตแม็กโทมิเน่ ให้มาคาร์ลัสฟอร์ด ชิงกันบูโน่ครับสกอตแม็กโทมิเน่ยิงนะครับจังหวะนี้โอ้ยเกือบแล้วครับ เห็นสองไกลนะครับ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำลีดยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์นะครับ อัตราการครองบอลโอ้โหเราเยอะกว่าเห็นเห็นครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ นี่มันใช่แมนยูจริงหรือเปล่าครับ เริ่มขึ้นหลังกันต่อนะครับ มาแล้ว โรนเต้ เอา เก็บตัดบอลได้ครับโรนโด เปเปอร์ ลาพีน่า ลีดนี้ขึ้นเกมยากครับนี่ครับแทงเอาแล้วครับหลุดหลุดหลุดแรงเกินไปครับ แต่แรงครับมันแรงเกินไป เดวิดดีกาที่บอล จะเล่นสั้นหรือสาดสาดยาวเลยครับ เปิดมาจากนี้ Cristiano Ronaldo มงตั้งมาไม่มีใครครับ เอาหรือไง ผมว่านาทีที่หกสิบเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนตัวนะครับ โดนิโก้โรนิโก้เจอกับบรูโน่เฟร์นันเดส แบมฟอร์ดแบมฟอร์ดเจอกับแม็กไกว แบมฟอร์ดเอาพลิกหนีแม็กไกวได้ครับ อุ้ยเอายังไง เซฟไม่ได้ครับเดวิดเดกา แฮร์รี่แม็กไกวเกือบเล่นกูแล้วครับ อู้ยกบอลออกมาข้างนอกอืมไม่ฟาวด้วย เซนเตอร์แบ็กเขาเก็บบอลได้นะครับ โรดิโก้ ผมจะอ่านชื่อนักเตะเท่าที่ผมรู้จักนะครับ มาพิสกาอู้เหนียวมากครับนี่ครับ ดักไว้ได้ครับ คูบรีให้สกอตแม็กโทมาเน่ มาพิสกาแทงยาวมาให้มาคาเลฟฟอร์ดมาคาเลฟฟอร์ดใช้ความเร็วครับบังบอลได้ครับ เปิดมาจากนี้โรนลโดเข้าไม่ถึงบอลครับ โรนลโดที่บอลโรนลโดสับไปตรงนี้โอเค ยังเซฟก็ได้ครับคาซินยา เฮนเดสเฮนเดสไปให้แบมฟอร์ดแบมฟอร์ด โดนบูโน่เฟเนสตัดบอลได้ครับ จังหวะสวนมาคาเลตฟอร์ด ในสกอตแมงทูมนี่ แบมฟอร์ดจังหวะนี้ ยิง เข้ามือเดวิดเดกาหัวเสียหัวเสีย เดี๋ยวเปิดยาวมา โรนลโดมงมาอือมาคาเลตฟอร์ดไม่ได้บอลครับ คาร์จะแทงยาวมาแบมฟอร์ดแบมฟอร์ดจังหวะนี้ไปให้โรดิโก้โรดิโก้ล็อกถึงจังหวะ ให้แบมฟอร์ดแบมฟอร์ดตายิงติดแม็กไกวครับโรนลโดมงไม่ได้ครับ ของตัวนี้มาซิเยล บังครับบังครับให้บูโน่เฟร์นันเดส แทงให้โรนลโดโรนลโดแทงให้มาซิเยล มาซิเยลเลี้ยงขึ้นไปแล้วครับ ไม่มีใครเอาบอลครับ มาคาเลตฟอร์ด แทงให้เล็กเทเลสอเล็กเทเลสยกมาจากนี้โรนลโด มาคาเลตฟอร์ดใส่เน้นๆโอ้ไม่เข้าโอ้ โห พลาดได้ยังไง อะไรกันครับเนี่ย ดูครับจังหวะภาพช้าแรดฟอร์ดแทงครับไอเล็กเทเลส ยกมาจากนี้โรนลโดครับหมุงชงมามาคาเลตฟอร์ดโอ้ใส่ด้วยซ้าย ออกหลังเฉยครับ โอ้เพิ่งได้เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวแต่นาทีที่หกสิบวันเพิ่งตายครับ หมดเวลาการแข่งขันพอดีครับโอเคครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เอาชนะ ลีดยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ครับ ประเดิมพรีเมียร์ลีกอย่างสวยครับ โรนัลโดครับ อืม โอ้โหเห็นแอตตันมิล่ากับเอเวอร์ตันร้อนแรงครับทุกคน <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สี่นะครับ ยิงได้สองประตูนะครับ ประตูได้เสียเท่ากันครับ เท่ากับอันดับสองเลย มีแค่แอตตันมิล่าครับ ที่ประตูได้เสียดีสุดเนาะ ครับก็ อี พี นี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาเสริมนักเตะคนไหนหรือว่าจะทำทีมไปได้ไกลแค่ไหน อันนี้ต้องมารอลุ้นกันครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนก่อนครับ ไปแล้ว บาย